สวัสดีค่ะ พบกับเกษรพระเครื่องนะคะ เป็นพระบ้านๆราคาสองร้อยบาทนะคะ พร้อมส่งค่ะ อี พี ที่ หนึ่งร้อย แปดสิบสองค่ะ นะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจแบบพระบ้านๆมานำเสนอนะคะ แอดไลน์กันเข้ามานะคะ สอบถามและเบอร์โทรได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ เกษรขีดหนึ่งเก้า เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ หก แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ เฟซบุ๊ก เกษรม่วงมั่งมีนะคะ คุณลูกค้านะคะ เป็นพระบ้านๆนะคะ วันนี้ เราจะนำเสนอพระบ้านๆมาราคาสองร้อยบาทค่ะ เหรียญที่หนึ่งจะเป็นหลวงพ่อคูณนะคะ พันล้านค่ะ หลวงพ่อคูณ พันล้านนะคะ อันนี้โทษทีค่ะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ อันนี้หลวงพ่อคูณ ในรัชกาลที่เก้าค่ะ อันนี้นะคะ ขอโทษทีค่ะ ขอบนะคะ เนี่ยค่ะ หลวงพ่อคูณ สองร้อยบาท พร้อมส่งค่ะคุณลูกค้า เหรียญที่สองนะคะ ค่ะ เหรียญที่สอง เพชรพานทองค่ะ หลวงพ่อเดิมนะคะ จะเป็นหลวงพ่อเดิม นะคะ หลวงพ่อเดิมค่ะ สองสี่แปดสองค่ะ เนี่ยค่ะ ขอบนะคะ หลวงพ่อเดิม สองร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ เหรียญที่สามจะเป็นหลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณพันล้านค่ะ อันนี้ องค์นี้นะคะ เนี่ยค่ะ สองร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ เหรียญที่สี่จะเป็นหลวงพ่อเงิน กระจอบค่ะ ใหญ่ เนื้อทองเหลืองนะคะ คุณลูกค้า ขอบค่ะ สองร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ เหรียญที่ห้านะคะ จะเป็น หลวงปู่นะคะ หลวงปู่ หลวงปู่ม่นนะคะ อายุแปดสิบเอ็ดค่ะ นะคะขอบนะคะด้านหลัง ค่ะสองร้อยบาทพร้อมส่งนะคะคุณลูกค้าถ้าคุณลูกค้าสนใจเป็นพระบ้านๆนะคะมานำเสนอราคาสองร้อยบาทพร้อมส่งค่ะอย่าลืม แอดไลน์กันเข้ามาสอบถามและเบอร์โทรกันนะคะคุณลูกค้าสวัสดีค่ะ